ด้วยสกู๊ปข่าวจากกรมประมง
วันนี้จะพาไปดูชัยชนะของประมงไทยนะคะ ใช้ Pinger นะคะ เทคโนโลยี Pinger นะคะ ในการพลิกวิกฤตไปสู่การยอมรับระดับโลก แต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ
จากความสำเร็จในโครงการนำร่องกรมประมงได้ขยายผลส่งมอบอุปกรณ์ Pinger ให้กับกลุ่มชาวประมงอวนจมปูและอวนติดปลาในพื้นที่เสี่ยงสามจังหวัดได้แก่สมุทรสงครามตราดและจันทบุรี
สำหรับอุปกรณ์ Pinger ครับทางกรมประมงเองนะครับก็ได้พบปะพี่น้องชาวประมงนะครับและก็ทำความเข้าใจในเรื่องของการใช้อุปกรณ์เสียงนะครับซึ่งก็ใช้ข้อมูลทั้งในส่วนของข้อมูลที่เป็นข้อมูลทางวิชาการจากต่างประเทศ และก็ข้อมูลที่เราได้ทดลองเองนะครับว่าการใช้อุปกรณ์ดังกล่าวนะครับสามารถที่จะทำให้โลมาหรือสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับออกไปห่างจากตัวเครื่องมือนะครับซึ่งพี่น้องชาวประมงเองก็มีความเข้าใจและก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือนะครับซึ่งในส่วนของสมุทรสงครามเองนะครับเราก็สามารถเปิดรับผู้ที่เป็นอาสาสมัคร ก็สามารถที่จะมีผู้ที่เราสามารถจะมอบอุปกรณ์ Pinger จำนวน หกสิบ ชุด แล้วก็ใช้ทดลอง ซึ่งจนถึงวันนี้การทดลองก็ประสบความสำเร็จนะครับเขาสามารถที่จะทำการประมงจับปลาได้ตามปกติ ปรากฏว่าในพื้นที่ทำการประมงเองนะครับก็สัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมครับก็จะห่างไปจากพื้นที่ทำการประมงครับแล้วก็จะกลับมาเมื่อในกรณีที่ไม่มี Pinger อยู่ในทะเลครับ
ตอนแรกชาวบ้านก็มีความกังวลนะคะ ในเรื่องของตัว Pinger นี้นะคะ ว่ามันจะเกะกะไหมลำบากกับชาวบ้านไหมในเรื่องการติดอวน ก็ที่จริงแล้วไม่ไม่มีความลำบากนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กลัวเรื่องของปลาไม่มีปลาก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะ มันก็ยังช่วยเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ แล้วก็พื้นที่ในของดอนหอยหลอดก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือปลาโลมานะคะ จะได้ไม่เข้ามาผลกระทบกับอวนของชาวประมงค่ะ
และความพยายามทั้งหมดก็ได้ส่งผลสำเร็จเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา องค์การบริหารสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา หรือ เอ็น โอ เอ เอ ได้ประกาศผลการพิจารณาอย่างเป็นทางการ ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน แปดสิบเก้า ประเทศที่ผ่านการประเมินความเทียบเคียงตามกฎหมาย เอ็ม เอ็ม พี เอ ได้สำเร็จ